ทุกคนไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นานหรือยังครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงทุกคนก็ได้เห็น หมายถึง patch หน้า Zata อาจจะติด meta ได้เลย เพราะ patch หน้า Zata buff นั่นเองครับ โอ้พระเจ้า ดูนี่สิครับ นี่มันเหี้ยโกงจัดเลยบอกใคร โดยเริ่มจาก damage ระเบิด Windstorm patch ปัจจุบันอยู่ที่ 180บวก12 ต่อเลเวลแล้วก็บวกอีก 30% AP โดย patch หน้าจะปรับมาเป็น 190บวก14 ต่อเลเวลแล้วก็บวกอีก 35% AP นั่นเองครับ อันเนี้ยแค่จิบๆเพราะอันต่อมาคือ damage ulti ตอนโปรยขนนก จาก patch ปัจจุบันอยู่ที่ 110 135 และ 160 ตามเลเวลบวก 18% AP และบวก 2% Max HP ของศัตรู หลัง buff ก็คือ 350 450 และ 550 บวก 55%แล้วก็บวก 6% Max HP ศัตรูย้ำนะครับว่า damage จะทำใส่ศัตรูตัวเดิมเบาลง 25%และเผื่อคนเข้าใจผิดคุณเห็นภาพนี้ไหมครับ นี่คือ Zata ตอนโปรยขนนก และคิดดูมันโปรยกี่ครั้ง แต่ละครั้งแม่งโปรยทีละ 550 บวก 55%แล้วก็บวกอีก 6% HP อะใดๆก็คือ ulti ตอนเวล 4 แม่งแรงกว่า ulti ตอนเวล 12 ของ patch ปัจจุบันอีกอะจากใจ Zata เมส้มนะครับบอกเลยว่าบินทีพ่อมึงตายใช่ครับ buff Zata ไม่จบแค่นี้ patch ต่อไป Zata จะสามารถบิน 5 stack โดยไม่จำเป็นต้องตีปกติเพื่อต่อระยะ เพียงแค่บินชน skill ตัวเองโดยไม่ต้องกดตีธรรมดาอีกต่อไปแล้วทำให้ Zata นั้นเล่นง่ายขึ้น แล้วก็ต่อระยะบินได้ไกลขึ้น และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือ อย่าเพิ่งแบน Zata นะครับนั่นมันลูกรักของผม ถ้าใครแบนผมอยากจะบอกสั้นๆว่า